สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะใน Pet Simulator ค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปพบกับ Pet Simulator 99 ถึงแม้ว่าจะเหลือเวลาอีก 6 วันนะคะ ที่เราจะได้เจอกับเกมนี้แบบเต็มๆ แต่ว่าทางลิเกมได้ปล่อยวิดีโอตัวอย่างมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งออกมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วนะ แต่ว่าเรายังไม่มีโอกาสได้ดูเลยนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาดูพร้อมๆกับทุกคนค่ะ หลายคนอาจจะได้ดูแล้วหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยดีกว่านะคะว่ามีอะไรบ้าง มาแล้วนะคะ เจ้ามังกรตัวแรก โอ้เจ้ามังกรตัวเดิมเลยอะ่ะ โอ้โห แล้วนี่อะไรเนี่ย มีที่เก็บเหรียญนะคะ อ๋อ ก็คล้ายๆเดิมเลยหรือเปล่า มีผ่านโซนนะคะ โอ้ ดีเลยค่ะ เป็นเหมือนกระจก โอ้ มีที่เปิดไข่เยอะแยะเลย มี achievement นะคะ โอเค อ๋อ มีที่รับ claim gem ฟรีเหมือนเดิมด้วยนะคะ อันนี้อะไรอะ่ะ โอ้ ที่ใส่สัตว์เลี้ยง โอ้ ที่เขาบอกว่ามี 99 ที่ใช่ไหม โอ้โห เปิดสัตว์เลี้ยงได้ทีละ1ตัวนะในโซนแรกๆนะคะ เอาล่ะ มี reward ด้วยนะ โอเค โอ้ มันเร็วมากเลยนะคะ อ้าว มีด่าน obby ด้วยค่ะ แต่ว่าด่าน obby นี้น่าจะสนุกนะ เป็นการผ่านด่านเพื่อได้รับ reward นะคะ นี่มีเปิดสัตว์เลี้ยงได้ 3 ตัวด้วยนะเอาล่ะ มีใต้น้ำ โอ้ แล้วก็มีธงเหรอคะคล้ายๆปักหมุดหรือ boost นะคะ โอเค แล้วก็สามารถรับ reward ได้เรื่อยๆเนาะ อุ๊ยปลาน่ารักมาก <laughs> เออ น่ารักสุดๆ อันนี้น่าจะเป็นโลกใต้น้ำนะคะ โอ้ เปิดได้หลายๆตัวเพิ่มขึ้นนะคะ มีการรวมสัตว์เลี้ยงด้วย โอ้ สัตว์เลี้ยงที่เป็น golden ด้วยนะคะ ยังไม่เห็นตัวที่เป็นแบบ Legendary หรือ Rainbow เนาะ มีการขุดแร่ โอ้โห สุดยอดมาก โอ้ว้าว สวยอะมี obby อีกแล้วนะคะ มีด่านต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยนะ เป็นการ unlock ไม่แน่ใจว่าอันนี้เป็นอะไร อ๋อ Trading Plaza ว้าว มีน้องแมวราชาด้วยนะ อันนี้ก็น่าจะเป็นอีกโซนหนึ่งนะคะ แล้วก็มี booster เต็มเลยนะ สัตว์เลี้ยงก็คล้ายๆเดิมนะคะ ทุกคน มีการฟาร์มเหรียญเหมือนเดิม อุ้ย มีอุกาบาตด้วย <laughs> โอเค แล้วก็มี item อะไรอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เป็นการแบบสะสม skill นะคะ ว้าว แล้วก็ unlock นะคะ อุ๊ย เหมือนทีมของเราเนี่ยจะมีทั้งหมด 99 ตัว ว้าวดีจังเลยค่ะ นึกถึงตอนที่แบบเราเปิดแพ็ค Unlimited เลยนะคะ ที่แบบว่าใส่ได้ไม่อั้นนะคะ อันนี้ 99 ตัวก็เยอะมากนะ โอ้ แสดงว่าแต่ละโซนก็ต้องมีพลังสูงขึ้นเรื่อยๆ เฮ้ย นี่อะไรอ้าย rebirth เย้ มีการ rebirth ด้วย จบไปแล้วค่ะทุกคน ไวมากนะ เป็นการสรุปรวมที่แบบภายในแค่ 2-3 นาทีเท่านั้นนะคะ โอ้ เอาล่ะค่ะทุกคนเห็นคร่าวๆไปแล้วนะคะ ทุกคนอาจจะยังไม่ได้สังเกตดีๆนะว่าข้างในนี้ค่ะ มันมี 10 อย่างที่น่าสนใจที่เราสรุปรวมมาให้แล้วค่ะ ไปดูกันเลยดีกว่านะ เข้าไปเลย สิ่งแรกนะคะ หลังจากที่เราได้ดูวิดีโอเปิดตัวของเขาไปเนี่ย ก็เห็นสิ่งที่น่าสนใจ 10 อย่างสำหรับคลิปนี้นะคะ อันแรกก็คือเปิดตัวใหญ่ได้จากการเปิดไข่ใบที่ดีที่สุดของเรานะคะ น่าจะเป็นการสะสมเหรียญให้ได้มากขึ้น แล้วสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ 3 ตัวนี้ก็มีโอกาสเปิดได้ในไข่ทุกใบที่อยู่ตรงนี้เลยค่ะโว้มันคุ้มมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าใครจะเป็น noob ใหม่ หรือว่ามีสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่เข้ามาเยอะแล้วเนี่ย ก็สามารถที่จะเปิดลุ้นสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ตัวใหม่ได้เลยนะ ซึ่งเราไม่คุ้น 3 ตัวนี้เลยนะคะ มันน่ารักมากเลยอะอันที่2นะคะ นั่นก็คือการทำ quest ค่ะ การทำ quest ของแต่ละด่านนะคะ ก็สามารถที่จะให้เราเพิ่มดาวได้ ซึ่งดาวตัวนั้นนะคะ ก็จะทำให้เรารับ reward ได้ค่ะ reward เราเอาไปทำอะไรนะ ก็เอาไปรับ gem Hoverboard perk หรือว่าของแจกฟรีอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราขยันแค่ไหนนะคะ ก็ยังดีกว่าแค่ฟาร์มอย่างเดียวนะเนาะ <laughs> เอาล่ะ อย่างที่ 3 นะคะ นั่นก็คือการใส่สัตว์เลี้ยงสูงสุดที่ 99 ตัวค่ะ <laughs> ต้องบอกเลยนะคะว่าเราเล่น Pet Sim มานานมากๆแล้วนะคะ เป็นปีๆแล้วเนี่ย เรายังใส่สัตว์เลี้ยงสูงสุดได้แค่ที่ประมาณ 23 ตัวเลยค่ะ แต่ว่า Pet Simulator 99 เราสามารถที่จะมีทีมสัตว์เลี้ยงมากมายของเรานะคะ ตั้ง 99 ตัวเลยค่ะโอ้ตื่นเต้นมากเลยนะคะ อยากได้เร็วๆมากๆเลยนะคะ อยากรู้ว่าทีมมันจะใหญ่แค่ไหน ต้องบอกก่อนนะคะว่าประสบการณ์ของการซื้อแพ็ค Unlimited เมื่อปีที่แล้วนะคะ เราบอกว่ามันแหลกมากเลยนะ หวังว่าเกมหน้ามันจะไม่แหลกแบบนี้นะคะ เอาล่ะ ไปต่อในอย่างที่ 4 นะคะทุกคน ที่เราสังเกตเห็นนะคะว่า 1 ตู้เนี่ยจะมีสัตว์เลี้ยงอยู่ 3 ตัวนะคะ แต่ว่าเกมเดิมเนี่ยเราจะมีสัตว์เลี้ยงอยู่ประมาณ 4 ตัว ไม่แน่ใจนะคะว่าแต่ละด่านแต่ละโซนเนี่ยจะมีสัตว์เลี้ยงเพิ่มเติมอีกมากน้อยแค่ไหนนะคะ แต่ว่าเจ้าสัตว์เลี้ยงเนี่ยน่าจะลดลงค่ะในแต่ละตู้นะ เพราะว่าเขามีตู้เยอะมากๆจริงๆอ่ะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงของใครของมันแล้วนะคะ ไปต่อในข้อ 5 กันเลยนะคะ นี่เลยนะคะ สิ่งที่เราเห็นนะคะก็คือมี inventory ของเรานะคะ เพื่อเพิ่มความสามารถของเราด้วย แล้วก็ของสัตว์เลี้ยงด้วยนะคะ ซึ่งของสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็สามารถสุ่มใน Enchanter ได้ค่ะ ก็ยังใช้ gem ในการสุ่มเหมือนเดิมนะ นี่คล้ายๆเดิมนะ อันนี้เราว่าไม่ต่างมาก มาถึงอันที่ 6 นะคะ เราสังเกตว่ามีการอัปเกรดน้ำยานะคะ แล้วก็ booster อะไรเยอะแยะมากมายเลยนะคะทุกคน ซึ่งสำหรับเกม Pet Simulator ก่อนหน้านี้นะคะ เรามีน้ำยาอยู่แค่ 3 ตัวเท่านั้นนะคะนี่ นั่นก็คือ Triple Coin Triple Damage แล้วก็ Super Lucky นะคะ หรืออาจจะเป็น Ultra Lucky ก็ได้นะ แต่ว่าต้องบอกก่อนนะคะว่าน้ำยา 3 ชิ้นนี้นะคะ ก็หาได้ง่ายๆ ไม่ได้ยากมากเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าในเกมหน้าเนี่ยจะหาได้ยากมากแค่ไหนนะ เพราะว่าเขามีการผสมน้ำยาได้ด้วยค่ะ แล้วก็มี boost อะไรเพิ่มอีกเยอะแยะมากมายเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น boost โชคหรือว่า item ต่างๆนะคะ ทุกคน มันน่าสนใจแล้วก็มีรายละเอียดค่อนข้างเยอะเลยค่ะ นี่เลยนะ กินผลไม้แบบนี้เลยนะคะ ซึ่งในเกมนั้นก็มีแบบนี้ด้วยนะ เอาละค่ะ มาต่อกันเรื่องที่ 7 กันเลยนะคะ เรื่องนี้นะต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าทุกคนจะต้องขยันมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขามี obby มีด่าน obby หลายด่านมากเลยค่ะ ที่เห็นเห็นอยู่นะคะ มีประมาณ 3-4 ด่านนะคะ ประมาณนี้เลยนะ ซึ่งแต่ละอันนะคะก็จับเวลาด้วยนะคะ สามารถบันทึกเวลาที่ดีที่สุดหรือสกอร์ที่ดีที่สุดของเราไว้ได้ด้วยนะ ซึ่งบอกไว้ก่อนนะคะ ว่าแต่ละอันเนี่ยมีผลกับดาวที่เราจะได้นะคะ ซึ่งเราได้ดาวมาก็จะได้รับของรางวัล แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้เห็นอะไรที่สามารถฟาร์ม gem แบบเป็นเม็ดเต็มหน่วยได้เท่าไหร่นะคะ ไม่เหมือนกับเหมืองเพชรในตอนนี้นะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าครั้งหน้าจะมีอัปเกรดอะไรอีกหรือเปล่านะ ซึ่งเสียดายอยู่เหมือนกันนะคะ ถ้าที่นั่นมีเหมือง แต่ว่าเราก็เห็นมีการขุดแร่เหมือนกันนะ แต่เราไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าแร่นั้นคือ gem หรือเปล่านะคะ ถ้าเหมืองนั้นขุด gem ได้ก็อาจจะดีเหมือนกันค่ะ พูดถึง Diamond Mine อันเดิมเนี่ยต้องบอกว่ามันสวยมากๆแล้วนะคะ เราก็ชอบ Diamond Mine อันนี้มากๆอยู่นะ แต่ว่าลักษณะของเกมใหม่นะคะ ก็อาจจะดูน่ารักขึ้น แล้วก็มีความหลากหลายมากขึ้นค่ะ ที่มีความแตกต่างกันจากอันเดิมเล็กน้อยนะคะ มาถึงอันที่ 8 เลยนะคะทุกคน ซึ่งอันที่ 8 นี้นะคะที่เราสังเกตเห็นนะ ก็คือในแต่ละ area นะคะเขาจะมีการรู้สิ่งของต่างๆนะคะ ต้องบอกเลยนะว่าแต่ละ area นะคะก็จะมีการรู้สิ่งของที่แตกต่างกันนะทุกคนจะบอกว่าโซนนั้นเราควรเก็บอะไรได้บ้างนะคะ ซึ่งก็สามารถทำให้เราเข้าไปเรื่อยๆ แล้วก็ไม่น่าเบื่อด้วยค่ะ แล้วก็ยังสามารถสรุปได้ด้วยนะคะ ว่าเราควรจะได้อะไรเท่าไหร่บ้าง เราอยู่ใน Cat World ค่ะ แต่ว่าเรารู้สึกเหมือนว่า Pet Simulator 99 อันใหม่ที่กำลังจะมานี้นะคะ ไม่ค่อยเป็นน้องแมว fever เท่าไหร่เลยค่ะ เรารู้สึกว่าน้องแมวดูน้อยมาก น้อยกว่าสัตว์น้ำซะอีกนะคะ แต่ก็ยังมีน้องแมวราชาที่อยู่ใน Trading Plaza ให้เรายังเห็นอยู่นะคะ ซึ่งน่ารักมากค่ะ เราอยากได้เจ้าตัวนั้นเข้าไปอยู่ในเกมมากเลยอะแต่ว่าคงต้องหาอีกนิดนึงนะคะ อันสุดท้ายนะคะที่เราจะมาบอกว่าในเกม Pet Simulator 99 มีอะไรนะคะ นั่นก็คือกิจกรรมที่มีให้เล่นมากมายเลยค่ะทุกคน ไม่ว่าจะกิจกรรมตกปลาหรือ obby นะคะ หรือแม้กระทั่งเก็บเหรียญหรือทำ quest นั่นเองนะคะ ก็สามารถที่ทำให้เราอยู่ในโลกของ Pet Sim เนี่ยได้ตลอดเวลาเลยค่ะ แต่ว่าไม่ค่อยเห็นอันที่เอาไว้ฟาร์มได้เท่าไหร่นะคะ ใครที่เป็นสาย AFK เนี่ยอาจจะเสียใจนิดๆ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลานั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับสิ่งที่เรา list มาทั้งหมด 10 อย่างที่เราควรรู้ใน Pet Simulator 99 ก่อนที่เราจะไปเจอเขาในวันที่ 1 ธันวานี้นะคะ ก็น่าจะควรรู้ 10 อย่างนี้เลยค่ะ <laughs> งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่รอบหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ